โค้ชปล่อยตัวครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวเรารอดูในสัญญาณจากทาง Facebook ครับจากทางเพจ Thai Cycling Association ครับ เราสามารถดูน้องๆได้เลยนะว่าตอนนี้อยู่ถึงตรงจุดไหนแล้วนะเพราะว่าในสนามวันนี้จะมีความยาวอยู่ที่500 เมตรครับ น้องๆนะจะได้ไปเจอกันกับหินคลุกและหญ้าเทียมครับพร้อมได้เจอกับสนามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสนาม BMX ครับสนามฟุตซอลสนามกีฬาแบดมินตันครับสนามบาสเกตบอลและก็สนามเดินวิ่งวิถีใหม่และสนามจักรยานขาไถครับ โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้พร้อมๆให้น้องเสียสมาธิอย่างแน่นอนครับเพราะว่าสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นของเล่นต่างๆนะครับ รวมถึงทั้งน้องได้ไปเจอกับสนาม BMX ซึ่งใหญ่มาก นะน้องๆก็จะชอบไปยืนดูนะวันนี้น้องๆจะเสียสมาธิกับการแข่งขันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับและตอนนี้ครับใน Facebook ฮะ ออกตัวมาแล้วครับ ในสนามตอนนี้น้องๆนะอยู่กันบนพื้นหญ้าเทียมครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนามเดินวิ่งวิถีใหม่ครับโอ้โหและตอนนี้นะสนามมันเป็นสนามที่มันหนืดหน่อย นี่ฮะโอ้โหไถเมื่อยมากนะฮะตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ครับใน Facebook ครับก็จะเป็น G703 ครับ นี่ฮะโอ้โหเราไถแล้วมันหนืดมากครับ น้องก็จะใช้พละกำลังกล้ามขาอย่างเต็มที่ครับ ก็ให้สนุกนะครับกับการเล่นในครั้งนี้ครับอันดับ1อันดับ2มาแล้วฮะอันดับ3ครับไล่มาฮะ แม่จะสังเกตว่าวันนี้นะน้องคนที่ไถเก่งๆก็วิ่งยังไม่ออกนะฮะเพราะว่าสนามมันหนืดมาก แต่ก็เสริมสร้างความท้าทายครับให้กับน้องๆได้เจอหลากหลายสนามครับ นี่ครับคุณพ่อคุณแม่ก็วิ่งตามกันมาครับ ไหลมาเรื่อยๆฮะ นี่ฮะแล้วก็เทคนิคนะในการวิ่งนะอย่างเช่นถ้าน้องๆเนี่ยได้ผ่านการขับขี่ได้การฝึกซ้อมจักรยาน balance bike มาบ่อยๆเนี่ย เวลาทำความเร็วในทางตรงนะเขาก็จะโน้มตัวมาแล้วก็ประคองแฮนด์จักรยานทำตัวตรงๆมานะแล้วก็ balance ตัวมาเรื่อยๆครับ แล้วพอถึงจุดเลี้ยวโค้งน้องเขาจะยืดตัวหน่อยนะแล้วก็จะใช้ขา point ข้างหนึ่งนะในการทรงตัวครับ ตอนนี้ครับน้องผ่านด่านหินคลุกครับมาจุดสุดท้ายครับกำลังจะเข้าสนาม balance bike ครับ ซึ่งเป็นสนามสีฟ้าครับมีความยาว120 เมตรครับและเข้ามาในสนามตอนนี้ครับแม่ไถอย่างมันครับเต็มที่ฮะ อันดับ1อันดับ2กำลังควบคู่กันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วอะไรเงี้ยแม่เข้าเส้นชัยพร้อมกันครับโอ้โห โอ้โหมิลานะอันดับที่3ครับ อันดับที่4ตามมาครับแม่แล้วอันดับ1อันดับ2เมื่อกี้พี่มองไกล